พาคุณผู้ชมครับหลายคนที่ติดตามกันอยู่แน่นอนว่าสถานการณ์อุทกภัยที่ภาคเหนือคลี่คลายแล้วล่ะนะครับภาครัฐเองก็ลงพื้นที่ไปดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่มีหนึ่งจังหวัดครับนั่นก็คือจังหวัดลำพูนซึ่งก็ต้องบอกว่าก็มีภาพข่าวอยู่นะฮะที่เรื่องของน้ำก็ยังคงมีท่วมขังอยู่ในหลายพื้นที่ด้วยนะครับวันนี้ Better Future ของเราครับตามเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมครับมาที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูนนะฮะจะมาดูซิว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เป็นยังไงบ้างแม้ว่าสถานการณ์คลี่คลายแล้วแต่เรื่องราวของการเยียวยาพี่น้องประชาชนก็สำคัญนะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
อืม
ว่าที่ร้อยเอกปานพงตาเอ่อขออภัยค่ะ ปานพลตาปิงนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมว่าที่ร้อยเอกปารพลตาปิงนะครับ
ครับ ครับเบื้องต้นเลยครับถามถึงภาพรวมก่อนนะฮะสถานการณ์ภาพรวมของที่ตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนตอนนี้ภาพรวมของเรื่องราวของน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของตำบลต้นธงนะครับภาพรวม มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด ตารางกิโลเมตรนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ก็ได้รับความเสียหายประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากน้ำท่วมในปีนี้โดยที่ว่าน้ำท่วมนะครับส่วนมาก ก็มีสองครั้งนะครับก็ขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตำบลต้นธงมีแม่น้ำสองสาย
อืม อืม
ไหลผ่านนะครับก็คือแม่น้ำปิงแล้วก็แม่น้ำกวง และก็ มีลำเหมืองใหญ่ก็คือลำเหมืองไม้แดงก็ไหลมาจากปิงห่างสารพีครับ
อืม
ผ่านตำบลหนองช้างคืนตำบลประตูป่า ตำบลเหมืองง่าแล้วก็สุดท้ายที่ตำบลต้นธงก่อนไหลลงสู่แม่น้ำปิงต่อไปนะครับ
อืมนี่คือ สถานการณ์ตอนนี้นะครับภาพรวมตอนนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบอุทกภัยปีนี้ที่เจอกับปีก่อนๆเป็นยังไงบ้างครับความหนักหนาสาหัสที่เจอปีนี้ครับ
ความหนักหนาสาหัสนะครับหากเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมาก็หนักเหมือนกันนะครับแต่ว่าการระบายน้ำในพื้นที่นะครับก็ระบายน้ำทำได้ดีมากกว่า
อืม อืม
ปีที่ผ่านมานะครับโดยมีหลายภาคส่วนเข้ามามีบทบาทนะครับในพื้นที่มา ช่วยเหลือกันนะครับซึ่ง หลักๆก็คือทางกรมชลประทานนะครับที่เข้ามาร่วมกันนะครับ
อืม
อืม ก็ในเรื่องของการคมนาคมสัญจรล่ะคะ ตอนนี้การคมนาคมสัญจรเป็นอย่างไรบ้างคะ
การคมนาคมสัญจรในพื้นที่นะครับก็ยังมีความคล่องตัวอยู่นะครับ ในระหว่างที่มีน้ำท่วมนะครับบางพื้นที่เองเขาก็ได้ ขนข้าวขนของออกมาอยู่ข้างทางนะครับ
อืม
ซึ่งการใช้ความเร็วก็ทำได้ไม่มากนะครับแล้วก็ได้มีการปิดถนนในบางส่วนนะครับเช่นถนนสายริมปิงสบทา
อืม
ซึ่ง เอ่อเป็นการวางท่อสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับทำให้ต้อง ปิดการจราจรในช่วงนั้นไปนะครับก็ได้ประกาศ หรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ทางผู้สัญจรไปมาได้รับทราบแล้วนะครับ
อืมค่ะก็มีการประชาสัมพันธ์ถ้ามีการปิดการจราจรที่ไหนเบื้องต้นคือการคมนาคมยังสัญจรได้สะดวกอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ครับยังสัญจรไปมาได้สะดวกอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
โดยภาพรวมตอนนี้ถ้าเกิดพูดกันโดยภาพรวมเลยตอนนี้น้ำแห้งเป็นปกติในในจุดไหนแล้วบ้างแล้วยังมีจุดไหนที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอีกบ้างนะครับ
น้ำส่วนมากในตอนนี้ก็ถือว่าแห้งลงไป
อืม
พอสมควรนะครับแต่สำหรับพื้นที่เกษตรกรรมบางส่วนนะครับอย่างหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปดและหมู่เก้าเนี่ยครับก็ยังมี น้ำที่ยังท่วมขังอยู่
อืม
การระบายน้ำก็คงเป็นไปได้ดีอยู่นะครับ
อืม
อืมยังคงช่วยเต็มที่ในการใช้เครื่องสูบน้ำมาช่วยระบายครับ
ช่วยเต็มที่ครับ
ค่ะและอย่างในตอนนี้ค่ะทางเทศบาลเองแล้วก็ทางหน่วยงานราชการเองมีการดำเนินการไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้างคะเพื่อเป็นการบรรเทาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับก็มีหลายภาคส่วนนะครับได้เข้ามา บูรณาการร่วมกันทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการเองนะครับทางกาชาดท่านสส
อืม อืม
เขตหนึ่งนะครับที่ได้ประสานท่อพญานาคหรือว่าท่อซิ่ง
อืม
มาช่วยนะครับทาง อำเภอเมืองลำพูนนะครับโดยท่าน นายอำเภอเมือง ทางองค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านนายกก็ดีนะครับทางชลประทานจังหวัดนะครับ ป้องกัน แล้วก็ทางวัดมหาวันที่ได้
อืม
ร่วมกันทำโรงทานนะครับ มาแจกข้าวกล่องในพื้นที่คณะสงฆ์พม
อืม
สาธารณสุขเองนะครับที่เข้ามาในพื้นที่แล้วก็มาตรวจสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องที่ มีปัญหาน้ำท่วมนะครับโดย มีปัญหาทาง ความเครียดก็มีนะครับแล้วก็สุขภาพ
อืม
ที่ยังมีน้ำกัดเท้าหรือว่าอะไร
อืม
ประมาณนี้ครับ
ก็มาช่วยกันทั้งสาธารณสุขเองนะครับก็ลงไปดูบางคนก็มีความเครียดสะสมด้วยจากเรื่องราวของอุทกภัยด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะก็จะมีคนที่เข้าไปช่วยคุยกับพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับ
เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับหลายภาคส่วน
ครับ
ถุงยังถุงยังชีพจากหลายภาคส่วนก็เข้ามานะครับ
ครับ ท่านนายกเทศมนตรีครับถามโดยภาพรวมว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้จะใช้เวลาอีกอีกนานแค่ไหนไหมฮะมีตัวเลขไหมฮะ
ครับ ครับจาก สถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับหากไม่มีมวลน้ำจากตำบลอื่นเข้ามาสมทบนะครับในพื้นที่
อืม
อ่าก็จะแห้งเร็วนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
ครับ อ่า หลังจากนี้
แต่ว่า หากยังมีมวลน้ำจากที่อื่นเข้ามาสมทบ ก็คาดว่าอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม
แต่ถึงอย่างไรนะครับ ทางชลประทาน จะได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับ สี่สิบสอง
อืม
นิ้วเข้ามาเข้ามาเพิ่มในพื้นที่อีกหนึ่งตัวนะครับ
อืม
เพื่อ ที่จะเร่งการระบายน้ำให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
อืมค่ะก็อีกสองสัปดาห์นะคะก็จะกลับ
อืม อย่างช้าเนาะอืม
สู่ภาวะปกติแล้วเรื่องของสิ่งของล่ะคะ
ครับ
อืม
สิ่งของอุปโภคบริโภคหรือว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้ค่ะมีอะไรบ้างที่จำเป็นแล้วก็ประชาชนอาจจะได้ช่วยในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือค่ะ
ครับ ครับ ที่ผ่านมานะครับ ประชาชนก็ได้รับการช่วยเหลือไปบางส่วนแล้วไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพจากทางกาชาดเอง
อืม อืม ครับ
อาหารกล่อง
อืม
น้ำนะครับ แล้วก็ยารักษาโรคนะครับ ก็ได้รับกัน ไปบางส่วนแล้ว แต่ก็มีว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่พี่น้องในตำบลต้นธงของเราต้องการเช่น
อืม
ยารักษาโรคเพิ่มเติมนะครับ
อืม
พันธุ์พืชหรือว่า ปศุสัตว์ประมง
ครับ
แล้วก็กำลังใจนะครับจาก
อืม
พี่น้องคนไทยของเรานะครับ
อืม ที่จะส่งไปให้กับพี่น้องที่ต้นธงที่ลำพูนด้วย ถามถึงแผนในระยะยาวบ้างดีกว่า ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยครั้งต่อๆไปในอนาคตที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ท่านมีการวางกรอบวางแผนอะไรในระยะยาวบ้างไหมครับท่านครับ
ครับส่วนแผนการวางกรอบในระยะยาวนะครับ ก็ หลายหมู่บ้านได้สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
อืม
ในบรรดาโครงสร้างพื้นฐานเองส่วนมากนะครับ ที่ผ่านมาทาง ชุมชนเขาต้องการที่ ถนนที่
อืม
เดินทางสะดวก แต่ในปีนี้นะครับ ก็ได้รับเสียงสะท้อนจาก ส่วนใหญ่นะครับว่าจะ ทำในเรื่องของการระบายน้ำเพื่อว่าให้ในพื้นที่นะครับ ได้ระบายน้ำได้ดีขึ้น เพราะว่า ทางพื้นที่เองนะครับ มีพื้นที่ที่ติดกับทางน้ำกวงแล้วก็น้ำปิงนะครับ ในส่วนของประตูระบายน้ำ ในทางน้ำกวงนะครับ ก็จะมีสองแห่ง ของน้ำปิงเอง แม่น้ำปิงเองนะครับ ก็มีทางระบายน้ำเนี่ยประตูระบายน้ำ ประมาณสามแห่งครับพี่ ก็
อืม
อยากให้ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางเทศบาลเองจะได้นำเสนอต่อไปนะครับเพื่อการทำงานที่มีความคล่องตัวในการระบายน้ำเพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปนะครับ
อืม
ค่ะ ก็อยากให้ท่านค่ะฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็บริเวณใกล้เคียงหน่อยค่ะว่าตอนนี้ในการดูแลตัวเองหลังน้ำท่วมการดูแลสุขภาพควรดำเนินการอย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็ขอให้ พี่น้องประชาชนในตำบลต้นธงนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงที่มีเหตุน้ำท่วมนะครับอย่าได้ประมาทกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ
อืม
เช่นปลั๊กไฟที่อยู่ด้านล่างก็ดีนะครับ แล้วก็ จะมีเหตุอันตรายจากไฟดูดนะครับแล้วก็พวก
อืม
สัตว์อย่างเช่นงูตะขาบหรือว่าแมงป่องนะครับ
สัตว์มีพิษอืม
ในพื้นที่เองนะครับที่มีน้ำท่วมควรจะมี ความที่ว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเห็นอกเห็นใจกันในยามที่เรามี
อืม
ภัยพิบัติมาเราควรจะร่วมใจกันสามัคคีกันเพื่อที่ว่าจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะหลังจากสถานการณ์ที่ต้นธงดีขึ้นก็อยากจะให้ท่านนายกเทศมนตรีเชิญชวนหน่อยค่ะว่าที่ต้นธงเนี่ยมีสถานที่ที่น่าสนใจที่จะให้ประชาชนไปเที่ยวบ้างอยากให้แนะนำหน่อยค่ะ
ครับ อืม
ครับ ทางด้านสถานที่ที่น่าสนใจของ เอ่อเทศบาลตำบลต้นธงเองนะครับก็มีวัดกุลมักนะครับหรือว่า
อืม
เป็นถือว่าเป็นวัดแรกของ ลำพูนนะครับโดยที่ ประวัติความเป็นมาก็คือ ทาง สมเด็จ เจ้าแม่จามเทวีนะครับก็ได้มาขึ้นฝั่งที่ วัดกุลมักแห่งนี้นะครับโดย ประเพณีที่สำคัญของตำบลต้นธงเองนะครับก็มีอีกหนึ่งประเพณีนะครับก็คือประเพณีลอยขโมดซึ่งจะจัด
อืม
ใน เดือน ก่อนวันยี่เป็งเจ็ดวันนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมา เที่ยวชมงานประเพณีลอยขโมดซึ่ง ประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวในล้านนาหนึ่งเดียวในโลกครับ
อืม นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครไปต้นธงต้องไปงานนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านว่าที่ร้อยเอกปาลพลตาปิงค่ะนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูนค่ะที่มาเล่าสถานการณ์น้ำท่วมในลำพูนให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนนะฮะ หลายพื้นที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังด้วยอย่างที่ท่านบอกไปนะครับ แน่นอนว่า พื้นที่ไหนที่เดือดร้อนอยู่นะครับประสานมาได้เลยฮะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เราพร้อมเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องคนไทยนะฮะที่เดือดร้อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามแล้วก็พร้อมประชาสัมพันธ์งานดีๆด้วยอย่างเช่นที่ลำพูนใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกสองสัปดาห์เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสภาวะปกติก็เชิญชวนประชาชนไปเที่ยวด้วยกันเนาะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ภาวะปกติ